เราไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่นะตลาดมัน sideway down มาเรื่อยๆก็ ทุกคนก็เสียเงินไปเรื่อยๆก็ depress ก็เลยเฉยๆกันไป ตอนนี้ตลาดทำท่าจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าระบบของชมรมเป็นยังไงบ้าง ในการศึกษา SET Index เนี่ยชมรมจะใช้ Action Zone สิบสอง สามสิบนะนี่เป็นระบบของชมรมนะครับ ระบบหนึ่ง นะเราจะสังเกตว่าเวลามันจะเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยก็อย่างเดิมเนี่ยนะฮะมันจะเกิดเนี่ยการนับ wave นับได้ครบถ้วน แล้วก็เกิด bullish divergence คือราคาลงโมเมนตัมขึ้นนะครับ และเกิดสัญญาณ pre-buy ขึ้น สอง ครั้งอันนี้ pre-buy ก็เริ่มต้นซื้อตรงนี้นะครับ แล้วเข้าซื้อเต็มที่ก็ตรงนี้สัญญาณ buy แล้วก็ซื้อ buy more ครั้งที่ หนึ่ง รอ buy more ครั้งที่ สอง อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ สอง ครั้งพอแล้ว นี่เป็นเป็นระบบธรรมดาของชมรม ก็คาดว่านะฮะ ในระยะยาวเนี่ยมันก็จะนำกำไรมาให้ที่พอเพียงอยู่ดีอ่ะ นี่เรามาดูกันในรายละเอียดเนี่ย ไอ้ระบบตรงนี้ pre buy เนี่ยสำคัญมากนะครับ มันจะให้สัญญาณ pre buy เนี่ยเป็นลูกศรสีน้ำเงินข้างใต้เนี่ย แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะต้องซื้อทุกครั้งที่มันให้สัญญาณ pre buy หลักการคือว่ามันจะต้องเกิดขึ้น หลังจาก oversold เห็นไหมฮะ หลังจาก อาร์ เอส ไอ มัน oversold และจะให้ดีกว่านั้นอีกคือหลังจากมันเกิด bullish divergence นะครับ เพราะฉะนั้น oversold หรือ bullish divergence อะไรอันหนึ่ง แล้วดู wave ด้วยถ้ามันจบ wave ใหญ่ๆเนี่ยมันจะขึ้นใหญ่ เรามาดูในอดีตกันเป็นยังไงบ้างสัญญาณ pre buy เนี่ย อันนี้ มันเกิดตรงนี้เห็นไหมฮะ ไม่มีกำไรอะไรแล้วก็ลงเสียเงินได้ซ้ำ นะสัญญาณ pre buy ตรงนี้ แต่ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมัน oversold ก็จริง แต่มันไม่มี convergence divergence เห็นไหมฮะ มันไม่มี เพราะมันไม่มีกำลังนะครับ เราดูอันนี้ สัญญาณ pre buy ตรงนี้ ไม่ oversold เลย แล้วก็ไม่มี bullish divergence ตรงนี้มีสัญญาณเป็นสีน้ำเงิน แต่ไม่มี pre buy signal นะครับ ดูย้อนไปในอดีต ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ดู มันเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอกครับ pre buy เนี่ยนะฮะ ถึงว่าเกิดขึ้นเนี่ยมักจะแม่น เนี่ย ตรงนี้มี pre buy อ่ะ ไปไหน ตรงนี้มี เห็นไหมฮะ เป็นกระจุกเลย pre buy เกิดหลังจาก oversold เห็นไหมครับ oversold นะฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ มัน oversold ครั้งใหญ่เลยเนี่ย ไม่ใช่หมายว่าว่า wave ครั้งใหญ่เลยมันลง A A เนี่ยนะฮะ จะไม่มีอ่า convergence divergence นะฮะ A แล้วมันจะไปมีที่ A B C ตอนจบ C เพราะฉะนั้นไอ้นี่ละเอียดไปหน่อย แต่ว่าดูเอาแล้วกันเนี่ยนะฮะ oversold แต่ไม่มี convergence divergence ก็ใช้ได้นะ ถ้ามีมันจะ confirm นะ เราพิจารณาเองแล้วกัน อย่างตรงนี้ไม่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องซื้อ ตรงนี้เกิดขึ้นเยอะเลย ต้องซื้อไหม มันไม่มี convergence divergence นะฮะ มันไม่มี มีก็มีหน่อยเดียวไม่ชัดอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้พิจารณาเองแล้วกัน convergence divergence ต้องชัดนะ oversold ต้องลงมาลึกๆ ไม่ใช่นิดเดียวอย่างนี้นะครับ ก็ดูเอา ดูเอาความแม่นแม่นยำของพวกนี้นะ มันจะขึ้นกับส่วนประกอบหลายส่วนเนี่ย อย่างเนี้ย ขึ้นสูงมากดีมากเลย เห็นไหมฮะ pre buy ตรงนี้ pre buy ตรงนี้แล้วมี oversold ไหมนะมีนิดเดียวนะอันนี้ก็พลาดไปแต่ก็มีมีนิดเดียวนะฮะ แล้วก็มี bullish เนี่ย divergence นะอันนี้ขึ้น อันนี้ลงนะฮะคือให้มันมี oversold มี bullish divergence อะนะมันค่อนข้างที่จะแม่นยำ แต่ถ้ามันไม่มี oversold ไม่มี bullish divergence ก็อย่าไปยุ่งกับมัน ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อต้นปีเนี่ยมันเกิด bullish divergence ชัดเจน แล้ว oversold ชัดเจน เพราะฉะนั้น pre buy ตรงนี้เราซื้อได้ ซื้อเสร็จแล้วก็มีสัญญาณ buy ตรงนี้นะครับ เดือนกุมภาแล้วตอนนี้มันลงมาวุ่นวุ่นวายไปหมดเลยโลกมันปั่นป่วน ไทยก็ลงมาด้วย แต่ลงมาเป็นสัญญาณ buy more ก็คอยดูกันต่อไปแล้วกันจะเป็นยังไงนะครับ การลงทุนอย่างนี้ใช้ระบบอย่างนี้มันน่าสนใจ เพราะว่าโอกาสผิดพลาดมันน้อยนะฮะไม่ได้แปลว่าผิดพลาดไม่ได้ ผิดพลาดได้แต่มันน้อย และก็ถ้าผิดพลาดเนี่ยนะฮะความเสียหายมันน้อยเพราะ stop loss อยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงตรงตรง wave สี่ตรงนี้มันเสียหายไม่มาก แต่ถ้าถูกทางเนี่ยเป็นการเปลี่ยนเทรนด์มันจะได้กำไรมาก และในการลงทุนเนี่ยนะฮะรักษาระบบกันไว้ให้ดีนะครับ ระบบที่เราใช้ก็เป็น action zone ถ้าคนซึ่งยังไม่รู้อะไรก้าวหน้ามากนัก ก็ใช้เป็น action zone แบบเป็น default system เป็นแบบกลางๆทั่วๆไป อันนั้นก็ใช้ได้ ถ้าใครรู้เรื่องแล้วก็จะได้ action zone เฉพาะตัวของหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักสูตรขั้น advanced ที่ชมรมจะสอนให้ต่อไป เลิกเมาทำตามระบบ